Monster Master สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่อง Monster Master by Peat กันอีกแล้วนะครับ วันนี้อย่างที่บอกไว้คลิปที่แล้ว เราทำจัด พี ซี House กันรัวๆแต่ PC House รอบนี้ไม่ใช่ฐานแบบ clean แต่จะเป็นฐานไม่ใช่ฐานด้วย แต่จะเป็นหนึ่งต่อยี่สิบ
อือฮึ
นะ Pokemon Scale World นั่นเอง
อืม
มาสี่กล่องแบบนี้อาจจะงงว่าคืออะไร มันคือหัวหน้าแก๊งทั้งสองที่เราชอบมากมากคือเป็นหัวหน้าแก๊งที่แบบเอาจริงชอบมากกว่าซากิอีก
อืม
คู่เนี้ย เพราะมันเป็นคู่ที่ปรับกันมานานป่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย เรามาเริ่มกันที่กล่องเล็กก่อนนะครับ ก็คือบอสทั้งคู่
<chuckles> แน่นเชียว
แน่นจัด อ่ะ มาดูเลย เพราะเราเราก็ไม่รู้นะ เพราะปกมันไม่บอก มันไม่บอกสีแล้ว
อืม มันไม่บอกอะไรเลย
อ่า
เฮ้ย ได้อะไร
คนนี้ก็คือ แม็กกี้
อา
แม็กกี้หรือที่ว่ามัตสึบุสะ เป็นหัวหน้าแก๊งแมกมา
แมกมา
ก็คือมีที่กันขากับมีนี่ให้ ก็ไม่มีอะไรให้ติดนี่หว่า
อืม แถมขำๆเปล่า
เออ
อุ๊ย ตัวแค่นี้กล่องแบบขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ไม่งั้นมันแตก
อ๋อ ก็เลยต้องหุ้มโฟมหนาๆใช่ปะโอเค
ไม่งั้นมันโดนบีบ ถูกถูกต้อง มันคือแก๊งของภาค Ruby Sapphire ใช่ไหม แต่เป็นแก๊งหลักของภาค Ruby
อืม
ถ้าเราเล่น Ruby ต้องเจอแก๊งนี้ แล้ว Ruby ก็คือเจอกาดอน แก๊งนี้ต้องการจะปลุกกาดอน เพื่อให้ผืนดินมากขึ้น
อืม
Ruby Sapphire เป็นภาค generation เดียวที่มีตัวร้ายสองกลุ่มเพื่อต่อต้านกัน ซึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็คือทำไมคุณต้องทำกล่องให้ในขนาดนี้ด้วย
อ่า
ไม่เข้าใจ แต่ประเด็นอีกอันหนึ่งนะ สีเนี่ย
อืม
เปลี่ยนก็ได้ จะได้แยกออกว่าเนี่ยสีฟ้าอีกอันนึงสีแดง
เออ อันนี้คือไม่บอกเลย
นี่มาฟ้าทั้งคู่เลย
ให้ลุ้นเลย
เออ ใครจะไปรู้เรา
เขาอาจจะลดต้นทุนก็ได้นะ
ปึ๊บไม่แต่แต่ว่ามันเป็นไอคอนเขามันคือไอคอน
อ่า
อ่า และนี่คืออาชีนะครับ ชื่อว่าอาโอกิริ
อืม
แต่อันนี้เป็นภาคหลังๆแล้วนะ ภาค Ruby Sapphire เนี่ยมันได้เป็น Omega Ruby Alpha Sapphire
อืม
เพราะตัวคู่มันเป็นไม่ใช่ร่างปกตินี่นะ ที่มือถือ Dive Ball
อือฮึ
Dive Ball เนี่ยมีเริ่มที่ภาคนี้ เพราะภาคนี้มันมีดำน้ำ ดูที่ห้อยอยู่ดี
เออ
เป็นแบบสมอเรือ
เหมือนในนี่เลยอะไอ้ Black Panther อะที่เป็น <laughs> คนทะเลอะ
อ๋อ นี่มออ่ะ
ล็อกขาแค่ข้างเดียวเลยเหรอ
ใช่ และล็อกไม่ได้ด้วย
เอ๊ะ
มันกาวแปะตีนแม่งเลย จึงจบ
<laughs>
ไม่ต้องมีการขงการขาอะไรนั่นนะ
เออ
อ่า
แค่แปะใต้รองเท้า
อ่ะ อธิบายเสริมเพิ่มเติมนะครับ
คือ
คือชุดเก่าอ่ะที่เขามีอ่ะมันเป็นชุดนี้ตอนนี้เป็นชุดนะ
อ่า
อันนี้คือชุดของ Ruby Sapphire ถ้าเป็นชุดของ Ruby คืออันนี้ใช่ไหม
อืม
Ruby ไอ้ Ruby Sapphire เจอทั้งสองแก๊ง แต่ว่าตัวร้ายหลักถ้าเกิด Ruby ก็จะเป็นภาคเป็นเป็นแก๊งแมกมาตัวร้ายหลักของ
อืม
Sapphire จะเป็น Aqua แต่ว่าชุดหัวหน้าแก๊งอ่ะของภาค Ruby Sapphire จะเป็นชุดนี้ ชุดนี้กับชุดนี้
อืม
แต่เนี่ยคือชุดของ Omega Ruby กับ Alpha Sapphire อันนี้ก็คือกาชาปองปิกาจู
อืม
ตัวร้าย ออกลูกน้องมาก่อน แล้วค่อยออกบอสมาทีหลัง
อืม
ก็คือลูกน้องพี่ซื้อสี่ชุด
อ๋อ
เรียงเลย
อ่า
เพราะว่าเวลามีบอสต้องมีลูกน้องเยอะไงก็เลยซื้อแบบสี่ชุด ก็คือรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าเป็นตัวใหญ่ และนี่นะก็คือพวงกุญแจมีมีมีทุกแก๊งเลยนะ
เออ
ตอนนั้นมันเป็นแบบว่า ไอ้ generation เนี้ยมันเป็นอีเวนต์ของช็อปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์
อืม
ทำพิเศษมาคือตัวลายล้วนๆ มีทุกอย่าง มีทั้งผ้า มีทั้งแฟ้ม มีทั้งพวงกุญแจ
อ่าฮะ
เนี่ย มีกาชาปองมาพร้อมกันด้วย แล้วแจกโปเกมอนของบอสอ่ะ คือเหมือนกับว่า ถ้าเราไปวันนี้เวลานี้อะอย่างอย่างอย่างที่เป็นอีเวนต์ของตัวคนเนี้ยก็จะแจกตัวนี้ ถ้าเกิดเป็นของนี้ก็คือแจกชาบิโดเนี่ย เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าแมกมาสัญลักษณ์มันคือตัวนี้ คือรูปภูเขาไฟ
อืม
เป็นลาวา ตัว M ก็คือถือว่าคำว่าแมกมาใช่ไหมส่วนสัญลักษณ์ของอควาเนี่ยเป็น A กับ Q อะรวมกันอยู่
อ๋อ
แล้วคือสัญลักษณ์มันอะคือสื่อถึงโจรสลัดที่เป็นหัวกะโหลกกับ
อืม เออ
สมองเหมือนฉมวกอะแกนนี้จะเป็นธีมโจรสลัด เป็นผ้าโพกหัว
อืม
ต่อกันเลยที่เจ้าโปเกมอนที่มาเป็นคู่หูนะครับ เราไม่รู้เหมือนกันว่าตัวอะไรเพราะเราเราไม่รู้
มาลุ้นกันว่าจะเป็นของทีมอะไร
แต่อันนี้มันเป็นตัวที่กล่องเล็กกว่าเชิบอ่าชาปิโดครับผม
สีฟ้ารู้เลยว่าอควา
ใช่ กลัวกลัวแตก
โอ้สวยจัง
นี่แค่ฐานนะจ๊ะ ที่กลัวคือกลัวอะไรรู้ป่ะกลัวเขี้ยวที่หัวมันแตก
อ๋ออ๋อมันเป็นปลาฉลามเหรอ
มันเป็นฉลาม แต่นี่เป็นร่างเมกานะ โอ
เฮ้ยไม่เป็นไรเลย
้ สวยจัง โอ้ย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 
เออติดกับแม่เหล็กไงฮะ
ไม่ดูดโคตรแรงเลยวะ ใจเย็นเนอะโอเค ดูดแรงมากอะ
ทำไมมันสั่นไปสั่นมานั่นอะ
เพราะมันติดกับแม่เหล็ก มันไม่มีเดือยฝังอะ
อ๋อ
ปกติมันจะมีเดือยฝังเพื่อล็อกคอยใช่ป่ะนี่ไม่ล็อก
เออเออ อ๋อให้หมุนได้ฮะ
เออ หมุนได้เนี่ยอันตราย
อืมแต่มันดูกระเถิบได้
ความจริงควรมีเดือยล็อกอะ อ่า
อืมมา
เห็นป่ะ มันดูแบบกึกกักกึกกักไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันเป็นไง
เออ
มีเหมือนเอฟเฟกต์มา
อืมนี่นะคะชิ้นเล็ก
อะไรเยอะแยะวะเนี่ย ไว้เดี๋ยวทาบิโดกับคาเมลรับทั้งอูฐและฉลาม เราจะมีรีวิวค่ายอื่นอีกทีนะ เพราะพี่มีหลายค่าย นี่คลีบนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาประกอบ อ๋อ แล้วมันก็มีแท่นให้ให้ด้วยว่าแบบ ถ้าเราไม่ใช้เอฟเฟกต์อะ เราจะวางแท่นนะก็ได้นะ
ๆเอออันไหนโชว์
โอเค เอฟเฟกต์ก็มีตามนี้ มาประกอบกันเลยครับ อ่ะ ตัวนี้มีแค่นี้ใส่ปึ๊บเข้าไปนะ ส่วนเอฟเฟกต์เนี้ยใส่ไม่ใส่ก็ได้ ก็จะเป็นใส่ข้างบนนี้หนึ่ง
อืม
เพื่อให้มันดูเป็นแบบว่าแหวกน้ำ แล้วก็มีตัวนี้ ใส่ไปที่แขนนี้ มันคือแหวกน้ำอยู่ใช่ปะ ก็ใส่สองข้างครับ เป็นนี้ นี่ อ่ะอย่างนี้ แล้วก็ส่วนอันเนี้ยเกี่ยวที่ปากเป็นเหมือนกับว่าเอฟเฟกต์ที่ออกมาจากปากอย่างนี้ เออ ซึ่งขี้เกียจใส่ มันดูโล่งๆเลย เรากลัวแตกอะ เราจะไม่ใส่แล้วกันนะ
อือฮึ
ส่วนอันเนี้ยก็คืออยู่บนนี้ มันไม่มีที่ล็อกอะ
คือแปะกับคีบไปเลย
ใช่ มันแปะไปเลย คือถ้าเกิดมันไม่มีแม่เหล็กปุ๊บอะมันยาก
อืม
นี่ อย่างนี้
โอเค
ก็จะเห็นมันแบบว่าพุ่งอยู่ เอาถอดเลยแล้วกันนะ แล้วก็ไปใส่เข้าไปที่ฐานนะครับ
อ่ะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวให้ดูว่าฐานเนี้ยมันคือใส่ตรงนี้ได้ ดูดแรงด้วย แต่ว่าเราจะใส่อันนี้เพราะมันเท่กว่า
อืม สวยกว่าอันเนี้ย
อ่ะ
ดูดแรงมาก
โอเค นี่นะครับ โอเค
อืม
อ่ะยืนคู่กับบอสของคุณ ก็คือเป็นเมกาชาบิโดนั่นเองนะ ผิวมันจะเป็นแบบว่าถ้าเกิดโปเกมอนใช้ท่า Attack ที่ติดตัว เป็น Attack แบบไม่ใช่
อืม
Special Attack อะโดนตัวมันอะเลือดจะลดด้วย เพราะเป็นผิวฉลาม
อืม
ฉลามมันผิวสากนะเคยจับปะสากแบบเหมือนกระดาษทรายอะ
ไม่จริงเหรอ ทั้งๆที่มันอยู่ในน้ำอะนะ
ใช่ เพราะว่ามันกับ มันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสูญเสียน้ำหรืออะไรสักอย่างด้วย
อืม
การเสียเกลืออะไรเงี้ยด้วย ในผิวฉลามถ้าซูมเข้าไปจะเห็นเป็นเหมือนฉมวกอะเหมือนหนาม
อ๋อ
อืม แหลมๆอยู่
อ๋ออ่ะ
อ่า ถือเป็นข้อมูล นี่เป็นเมกานะ
ไป
เมกามันถึงจะมีตัวแฉกๆนี่ออกมา
อ๋อ
เดี๋ยวไว้เรามารีวิวเอ่อร่างหนึ่งร่างสองอีกทีหนึ่งธรรมดาที่ไม่ใช่เมกาไปด้วยความรวดเร็ว ของที่สองนะครับ ลุยเลย รู้กันอยู่แล้ว Camerupt ก็คือ อูฐภูเขาไฟ
อ่า
มาจากคำว่า camel แปลว่า
อูฐ
rupt ก็คือ eruption ก็คือ
คือ
ภูเขาไฟระเบิด
อ๋อ
อูฐระเบิดภูเขาไฟใหญ่จัด
โอ้ภูเขามาก่อน
โอ้
อืม
หนักโคตร
ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
นี่นะครับ มันยกขาอยู่ใช่ไหม ถูกแล้ว
ใช่แต่มันดูโคลงเคงจัง
ใช่ใช่มันต้องน่าจะมีที่ค้ำเดี๋ยวเราเอาชิ้นส่วนให้ครบก่อน ชิ้นส่วนต่อไป อาจจะงงได้ นี
เฮ้ย
่มาเป็นระเบิดเลยครับผม อ่ะ ชิ้นส่วนต่อไป แต่ว่าเป็นที่ค้ำขา เออ
อืมเพราะเมื่อกี้มันโคลงเคง
ใช่ และที่ค้ำขาเหมือนกัน แต่เป็นที่ค้ำขาแบบ
อืมแบบใส
ไข่ใจ
<laughs>
ให้มาทั้งสองอันเหมือนกันเลย
ให้มาเผื่อ
อ๋อแต่เข้าใจแหละมันมีบางคนที่แบบว่า ไม่อยากได้ความเป็นธรรมชาติอะอยากให้ดูเป็นเหมือน
อ๋อ
เหมือน Scale World ทุกอัน เพราะ Scale World ฐานมันเป็นฐานใสหมดไง เออก็เข้าใจได้
อันนี้อะไร
แล้วก็มีไฟจิ๋วมาให้เอาอีกแล้วไม่ติดแม่เหล็กมาให้กูอีกแล้ว
อ๋อ โอเค
ไฟมีสองอันด้วยนะครับเมื่อกี้เกือบขยำแตกแล้วนะครับ
อืม อืม
และเดาว่าไฟอ่ะอยู่ที่ปากว่าและใช่ด้วย
ออกมาจากปากเนาะ
อะไรอ่ะ แล้วติดไงอ่ะเฮีย โอ้ต้องใช้น้ำมันกาวเองใช่ไหมเนี่ย
เออ
อ่ะถือว่ามันติดอย่างนี้นะ
อ่าอ่า แบบนี้นะคะ
ให้ดูอย่างนี้นะครับ ติดสองข้างครับ
อืมอืมเป็นเขี้ยวออกมา
ไม่ติด
อืมอันตราย
อันตรายจ้า
อ่าแล้วทีนี้เราประกอบยังไงเนี่ย
ประกอบก็คือ อ่ะ เนี่ยวางขา หนึ่ง
โอเค
สอง ประกอบเข้าไป
โอ้
จบโคตรเร็วเลย
เออ
แกะตั้งนาน
อันนั้นคือแข็งแรงใช่ไหมน่ะ
ถ้าพูดตรงๆนะ ถอดเถอะ เอาไปวางเลย
เออ มันดูแบบไม่ลงล็อก
ร่วงเนี่ยแตกแน่นอน ร่วงคือแตกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้อาจจะดูลงกว่าเนาะ
เออนี่ดูลงกว่า
เออ แต่ว่า
แต่มีแล้วสวยมากเลยนะ
เออ มันดูแบบก็คาเมลรับอะ มันนี่อีรับอะ
เออ
eruption อะ มันมีท่าที่ชื่อ
เออเออ
eruption ด้วยนะ
อ๋อ
เป็นแบบภูเขาไฟระเบิด คือระเบิดใส่อีกฝั่งหนึ่งอะ
อืม
ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกๆที่แบบว่าส่วนใหญ่ก็ใช้ท่า eruption แต่อย่างเดียวเลย สีลาวางกระจอกมากเอาจริง
อ๋อเออดูไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ
ไม่ความจริงอะสีลาวาตรงเนี้ย ต้องเป็น part ใสแบบนี้เว้ย
อืมเออเออ
ต้องเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นที่ฐานนี่ไหม
อ่ะฮะ
นี่มันใช้ part ใส มันนี่มันใช้อันใสมาแล้วใช้การ paint ทึบใส่ข้างบนนะ จะเป็น part ใสนะ ตรงเนี้ยต้องทำเหมือนกันนี่
อืม
เพื่อให้มันดูเป็นลาวาโว้ย
<laughs>
สีมันโคตรปลอมเลย เดี๋ยวเอาไปทำสีใหม่ดีกว่า
อันนี้กลายเป็นไข่เค็มลาวาเลย
จริง นี่ก็คือเอฟเฟกต์ที่เหลือหล่อของเรา
ที่ไม่ได้ใส่เข้าไปนะคะสองอันนี้
อ่า แล้วแกงฐานใช่ เนี่ยมันคือค่ายของ PC House ดูป่ะ แต่มันมีค่ายก่อนหน้านี้มาแล้ว เอาให้ดูเลยกัน คนแรกเลย แม็กกี้ก่อนเลย นี่ ดูดิ
อืม
เอาจริงสีอะพี่ชอบสีตัวนี้มากกว่า สีนี้มันออกชมพู ขาวๆอะดูดูข้างหลังเนี่ยชัดโคตรเลย
อ๋อ เออเออนี่ชัด
เห็นป่ะ อีกอันหนึ่งนะคือสัญลักษณ์แมกมาดูที่ปกนะ ดู อ่ะ ใครดีกว่ากัน นี่ดีกว่าเยอะ อ่ะดูนะเนี่ย สัญลักษณ์ที่ปกอะ
อ๋อเออ
ที่เป็นแมกมา
อันเนี้ยอันเนี้ยตัว M ชัดมากแต่อันเนี้ยโหถ้าไม่บอกว่าเป็นตัว
ใช่ โหโคตรเบลอเลย
M ไม่รู้เออ
สรุปคือชอบนี้มากกว่า
อืมอืม
อ่ะ หมัดต่อหมัดเลย ตัวนี้ปึ๊บ อ่ะ อันเนี้ยพอได้ มันก็โอเค ไม่ได้น่าเกลียดกว่ากันเยอะเท่าไหร่เนาะ
อืม
สีมันก็ โอเค พี่ชอบสีความเข้มมากกว่า แต่เอาจริง ไปไปมาๆหน้าตานะ ถ้าเอาถ้าเอาพูดเรื่องหน้าตาเลยนะ ชอบ PC House อะ
อ่าไหนซูมหน้า
PC House หน้าตาดู
เออเออหน้าดู
ชัดคม
หน้าดูมีความเป็นคนมากกว่า
ใช่ อันนี้มันจะดูแบบมืดๆทะมึนทะมึน
อืมอืม
dark dark ลองไปเลือกกันดูครับ แต่ว่าแต่ว่าไอตัวคู่เก่าเนี่ย หายากกว่าคู่ PC House นะ
อืม
PC House ในไทยน่าจะเกลื่อนกลาดไปหมด เห็นมีคนมีเยอะอยู่ ส่วนคู่เก่านี่ก็แทบไม่มีใครสั่งเท่าไหร่ ต้องเป็นคนที่ชอบอควาและแมกมาจริงๆอะถึงสั่ง แล้วก็มายืนกันครบ แถมปิกาจูด้วย ว้าว โคตรเท่
อืม
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ปิดคลิปเลยแล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Monster Master นะครับ พี ซี House รัวๆ คลิปต่อไปก็สัญญาว่าเป็น พีซี House แน่นอน
ก็จะเป็น พีซี House
เป็นตัวอะไรไว้รอชมวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย